ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกวุฒิสภา ผู้ทรงเกียรติที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดขอนแก่น ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ของระบบ รัฐสภาประชาธิปไตย พรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภาแห่งนี้ ได้ผ่านการเลือกตั้ง โดยพี่น้องประชาชนเลือกตั้งมา ด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรคมากมาย การแข่งขันเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม เป็นสนามที่ประชาชนกลั่นกรองพวกเรา ผู้สื่อข่าวกลั่นกรองพวกเรา องค์กรอิสระกลั่นกรองพวกเราแทบจะเอาตัวไม่รอดสักพักครับ ถี่ยิบ จึงขออนุญาตแสดงความ ดีใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทุกๆท่านทุกๆพรรค ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ แต่เวทีหาเสียงอาจจะ มีท่านหรือผมแบ่งแยกกันบ้าง แต่ วันนี้ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้น ท่านจะมาทำหน้าที่ในการ เลือกนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ที่ผ่านมาประเทศไทยเขาใช้เฉพาะซีกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เมื่อคราวหนึ่ง พรรคของท่านประธาน ชนะพรรคประชาธิปัตย์อยู่2 คะแนนผมก็อยู่กับท่านด้วยพรรคความหวังใหม่ ต้องแสดงความเคารพกับท่านชวนหลีกภัย ที่ถอยให้พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีทางสมาชิกวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านได้ให้ความสำคัญแก่สมาชิกวุฒิสภา ดำรงตำแหน่งเลือกนายกรัฐมนตรีได้2 ครั้ง2 วาระ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมจะไม่ก้าวก่ายก้าวล่วงไปถึงดุลยพินิจ ที่ท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมถือว่าท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้จะชี้ผิดชี้ถูก แต่ความคิดเห็นในทางการเมืองมันแตกต่างกันได้ครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ในซีกสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีพรรคการเมืองใด พรรคการเมืองหนึ่งที่ได้คะแนนเกิน250 เสียง ไม่ได้เกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งต้อง250เสียงขึ้นไป แต่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนั้น มีพรรคก้าวไกล ได้คะแนนมากกว่าเพื่อน151ที่นั่ง ตามติดมาด้วยพรรคการเมืองที่ผมสังกัดคือพรรคเพื่อไทย ได้141เป็นไข่เป็ดกับไข่ไก่เบอร์ศูนย์ มาด้วยกัน ท่านประธานครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าในอดีตง่ายนะครับเพราะว่า อันดับที่หนึ่งมันห่างกับอันดับที่สองมากอันดับสองเป็นฝ่ายค้าน แต่คราวนี้551 141เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ เปรียบเสมือนเป็นข้าวต้มมัดกับประชาชน ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัดประชาชนเป็นตอกครับ จะมัด ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ด้วยกันห้ามหนีจากกัน จึงมีการเจรจา จัดตั้งรัฐบาล ผสมขึ้นมา8พรรคการเมือง พรรคเพื่อไทย เราเคารพกติกาประชาธิปไตยในฝ่ายบริหารเมื่อพรรคก้าวไกลได้151เราสมัครใจภูมิใจ จะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นผู้นำในฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น ให้สิทธิ์ท่านในการไปคิดที่จะรวบรวมเสียงต่างๆจนเป็นคะแนน312คะแนนณวันนี้ พรรคเพื่อไทยยังยืนยันเมื่อวานนี้เราประชุมพรรคกันสสเอกฉันท์ 100% ยกมือสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ภายใต้การเข้าประชุมของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพวกเราด้วยคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ท่านประธานครับ วันนี้ จะคิดยังไงก็ช่าง ท่านจะคิดตรงกันหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ผู้พิพากษาที่แท้จริงได้ตัดสินความไปแล้ว ไม่มีศาลอื่นใดครับ ที่จะมาตัดสินความเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย14 พฤษภาประชาชนพิพากษาโดยเด็ดขาดไม่มีอุทธรณ์ฎีกา ให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยและพรรคการเมืองร่วมทั้งหมดโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล151ต้องไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทางฝ่าย ที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันรักษาการที่ไม่เสนอ เสียงส่วนน้อยมาแข่งขันกัน ถ้าเราเคารพเจตนารมณ์ตรงนี้ประชาธิปไตยเป็นเรื่องง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องยาก เลือกตั้งจบไปแล้วแต่ไม่ใช่เลือกตั้งที่เขาเรียกว่า ขออนุญาตนะครับลากตั้งนี่ยังไม่จบ จึงเป็นปัญหาที่จะต้องมีคนดึงขาคนที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งฟังอยู่ใจจดใจจ่อนะข้างนอกนะครับเมื่อเช้ารถติด ออกบ้าน6 โมงมาถึงนี่3 โมงเช้าครับ ประชาธิปไตยเราเป็นตัวแทนแต่เจ้าของอำนาจอธิปไตยแท้จริงเขารออยู่ที่บ้าน เขาชุมนุมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของอำนาจที่แท้จริง พี่น้องประชาชนอยากเห็นรัฐบาลครับ อยากมีนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา9 ปีผมจะไม่วิจารณ์ท่านก็โบกมือลาไปแล้ว เขาอยากเห็นคนที่ได้151เนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วน141ก็เป็นข้าวต้มมัดมัดด้วยตอกที่ผมกราบเรียนไปด้วยกัน อาจจะมีคนคลางแคงสงสัยว่าเอ๊ะเพื่อไทยจริงใจหรือเปล่าผมตอบให้พี่น้องประชาชนว่าเพื่อไทยจริงใจรู้กติกาเพราะเราตั้งมาแล้ว22 ปี เรามีบทเรียน เราเคยได้คะแนนเด็ดขาด377เราเคยได้248 256แต่เที่ยวนี้ ก้าวไกล เขาเป็นส้มตำที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดกว่าเรา เขาใส่พริกมากกว่าเรา แต่เรายังเป็นเพื่อนกัน ผมกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผมศรัทธาเขา อย่างน้อยเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมพูดภาษาอังกฤษดีกว่าผมเยอะ ฮาร์วาร์ด MIT ผมเห็นแต่แผนที่ครับ เขาจบมา ผมจะมีความสุขถ้าสภาแห่งนี้เลือกพิธา พิธาก็ไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปที่ฝรั่งเศสไปจับมือกับประธานาธิบดีมาครง ไปจับมือกับนายกรัฐมนตรีแคนาดาทรูโด ไปสีเจิ้นผิงไปเจอผู้เฒ่าไบเดน มันสง่างามนะครับ รับรองไม่เดินหลงธงชาติแน่นอน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมพูดสั้นๆพรรคเพื่อไทย แน่นอน FC พวกเรามีเยอะ เรามี คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินชัยเกษมนิติสิริ แต่เที่ยวนี้ ครั้งนี้ณเวลานี้ ต้องเปิดโอกาสให้น้องผมคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข ผมจึงกราบเรียนไป ทางสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นซีกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาบ้านเมืองยาเสพติด ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหา สินค้าเกษตรตกต่ำปัญหาไฟฟ้าเรื่องแก๊สปัญหาต่างประเทศปัญหาสังคมต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีการแก้ไข ต้องการได้รัฐบาลด่วนที่สุดเมื่อวานเราตั้งญัตติเรื่องสะพาน พังภาพที่ลาดกระบัง อยากได้นายกครับ ต้องเคารพเสียงที่เขาได้มาจริงๆด้วยความเคารพ ผมฝากไปหาพี่ๆเพื่อนๆทางวุฒิสภาครับ ผมเคารพท่าน ท่านมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ความศรัทธาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่การกระทำครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดีสมาชิกวุฒิสภาก็ดี พี่น้องประชาชนจะให้ความศรัทธาหรือเปล่าอยู่ที่การกระทำวันนี้ครับ ว่าท่านจะเดินอย่างไร แต่ขอยืนยันกับท่านประธานรัฐสภาว่าทางพรรคเพื่อไทย ยินดีจะสนับสนุนน้องชาย คุณพิธาซึ่งเป็นนายกจะเรียกน้องชายก็คงไม่ได้ ขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ครับ คุณวุฒิไม่ต้องพูดถึง การศึกษาไม่ต้องพูดถึง อายุเหมาะๆอายุ40ปีเนี่ยผม40ปีมาก่อน รู้ว่ามันเร่าร้อนครับ ไปไหนไม่เหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้มากกว่า40ปีนิดหน่อย แต่มันสมองบางทีก้าวหน้ากว่า40ปีครับ เรามาจับมือกันเราเป็นข้าวต้มมัด ที่ตอกประชาชนหมุน และขอเรียกร้องไปทางสมาชิกรัฐสภา ผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ครับ เราจะไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งจะต้องแก้ไข ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับ ที่สองสภามานั่งประชุมกันและเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ ก็ผ่านไปครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายที่ท่านจะสร้างชื่อเสียง ให้แก่ท่านเองทั้งสองสภา ผมขอฝากก่อนสั้นๆครับ ผมเป็นกวีซีหรอก จัด TikTok ทุกเช้าครับประชาสัมพันธ์ซะเลย ขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายก ขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน พิธา จะทำงานแทนคุณ ประเทศเอ่ย กราบขอบคุณครับ
คุณอดิศรเพียงเกตมากครับ ต่อไป ก็เป็นทาง วุฒิสมาชิกนะครับ ขอเชิญคุณ คำนูน สิทธิสมาน